สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา D2K Family นะคะ ก็มากับคลิปทำอาหารนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาบปลานิล ก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเลยนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นลาบหมูหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็อุปกรณ์ของเราเครื่องปรุงของเราวันนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลานิลสด เจ้านี้เราซื้อมาจากที่ตลาดแถวบ้านเราแล้วเขาก็แล่มาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงมีพริก ซอย หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย ใบมะกรูดซอย แล้วก็ ข่าตะไคร้ มะนาว แล้วก็ มีต้นหอมผักชีซอยนะคะ ก็เครื่องปรุงลาบก็จะมีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้คือสูตรเคล็ดลับจากเพื่อนนะคะ คือเห็นเพื่อนทำก็เลยอยากทำบ้างอะไรเงี้ย เพื่อนก็ บอกเทคนิคมานะคะ ในการ ทำปลาก็คือจะหั่นสไลด์บางๆ ขออนุญาตเป็นมีดนะ น้องๆหนูๆที่รับประทานปลานะคะ ก็ระวังก้างกันด้วยนะคะ ก็ให้ พ่อแม่ช่วยดูก้างให้ลูกๆน้อยๆด้วยนะคะ พอถ้าก้างติดคอไปนี่แย่เลยนะคะ
โอ้มายังไม่ได้อัดเลย
เราคิดว่าส่วนพุงตรงนี้เรา เก็บไปทำต้มยำดีกว่านะ เดี๋ยว มันมีก้าง ค่อนข้าง เยอะ ก็เดี๋ยวจะเก็บ วางไว้ก่อน นี่เราก็ได้แล้วก็หั่นเนื้อปลาสไลด์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพื่อนบอกสูตรมาว่าให้บีบน้ำมะนาวลงไป แช่เอาไว้ ขยำขยำนิดนึง ตอนนี้มีเด็กมาอ้อนวอนข้างๆอยากจะช่วยทำกับข้าวนะคะ แต่ว่า กับข้าวที่เราเตรียมวันนี้มันก็ ต้องใช้ไฟใช้อะไรอย่างนี้ก็ระวังหน่อยนะ โอเค แล้วก็แช่ปลาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวทีนี้เราไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้หั่นพวกนี้นะคะ ก็หั่นรอไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ปลาเราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจาก ตลาดเลย เราก็แช่ไว้แป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มา ทำปลาให้สุกนะคะ ด้วยการรวนนิดนึง ใส่น้ำไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลย พวกตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้จะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ไปก่อน ระวังเนื้อปลาจะเละนะ ใส่หอมแดง โอเค แล้วก็มาเริ่มปรุงกันนะคะ น้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะ ขอชิมหน่อย โอเค แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติสีสัน ความเผ็ดนี่แล้วแต่ว่าบ้านไหนจะยังไงนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลย เราใส่พริกป่นด้วย ข้าวคั่วด้วยนะคะ เพื่อความหอม ก็บีบมะนาวลงไป โอเค คราวนี้เราก็ใส่ ผักชีฝรั่งลงไปเลย ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับลาบ เดี๋ยวไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลยค่ะ